สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family นะครับสวัสดีเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกินเอ่ย
อ๋อวันนี้ว่าจะตำน้ำพริกแล้วก็ แดดเดียวเหรอหมูแดดเดียว
อ๋อตำน้ำพริกปลาร้านะครับสูตรง่ายๆเราวันนี้ใช้กระเทียมเยอะๆเนี่ยครัวลุงเด่นนี่กระเทียมหรือว่าพวกอะไรเนี่ยกระเทียมกับหอมแดงเยอะๆนะนี่ก็ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนี่นะครับทอดอ่า คั่วพริกให้มันแห้งให้มันสุกนะใส่กระเทียมเยอะๆใส่หอมแดงเยอะๆนะครับวันนี้ก็จะมาทอดกินกับนี่ อุ้ยปลาน้ำกกนะครับเนี่ยแดดเดียวมันก่อนนี่คลิปก่อนหน้าที่ซื้อไว้ครับกิโลสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปตากให้เป็นปลาแดดเดียวมีตัวอะไรอยู่นั่นตัวหนึ่ง นี่ครับแล้วก็มีหมูนี่ก็ใช้ใบพัดลมเก่าหมูแดดเดียวตากจนแห้งนะครับเนี่ยเห็นไหม ทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับเนี่ย นี่ กินทอดกินกับข้าวเหนียวอร่อยแน่นอนครับเมนูเราวันนี้นะครับ นี่กับปลาปลาปลาหวานนะครับปลาเสียมปลาหวานอะไรนู้นเนี่ยอร่อยนะ ก็เดี๋ยวใช้เวลาในการเก็บพริกหน่อย อายยังไม่หายเหรออายอ่ะ
เหลืออีกนิดเดียวก็หายละ
อายยังไม่หายเหรอ นะใส่พริกใส่กระเทียม เดี๋ยวก็เอาไปอบนะครับถ้าย่างเตาถ่านก็ก็ได้ก็ยิ่งอร่อยแต่ว่าใส่เตานี้ก็ไม่น่าเกลียดรสชาติดีครับตำใส่ปลาร้านะใส่มะเขือเทศน้ำพริกปลาร้าต้องใส่มะเขือเทศครับมันจะเพิ่มรสชาติตัดเค็มจากน้ำปลาร้านะครับแล้วก็ สีสันน่ากินแล้วก็ให้ใช้พริก จินดาแดงนี่นะครับ พริกพริกพวกนี้มันจะทำให้น้ำพริกเราเนี่ยสีสันน่ากินวันนี้ผมใส่พริกหนุ่มไปด้วยสองอันนะครับลดความเผ็ดลงหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่มะเขือเทศสองลูก
เออไปเสร็จแล้ว
รับรองอ่ะใส่เลยเดี๋ยวจะเอาไปอบให้ กินมากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับมาดูสูตรน้ำพริกปลาร้าสูตรครัวลุงเด่นครับวันนี้ นี่ นี่เอาไปอบเลย เอาไปอบเลย ใส่ไปเลยสองร้อยองศาหิวข้าวแล้ว ทีก็นี่อันนี้บริษัท เอ เอฟ เอ็ม เอามาเอามาให้นะเครื่องนี้ ผมก็เห็นเนี่ย
ดีเนาะดีมากนะ
ผมก็เห็นในห้างไม่แพงนะตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อครับเก้าร้อยก็มี
เท่าไหร่
สองร้อยองศาเลย
ห้านาทีก็ได้
มันไม่เสียบปลั๊กนี่
อ่ะ
ดู โอ้แป๊บเดียว ครับเดี๋ยวมันก็จะสุกพอดีมะเขือทงมะเขือเทศก็อะไรก็โอเค แล้วก็ทอดหมูเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะรอไอ้
รอพริกก่อนนะ
รอนั้นสักห้านาทีจะได้กินแบบพร้อมเดียวกันเลยครับหมูกับปลาจะได้ทอดแบบร้อนๆรอติดตามนะครับ ว่าหลังจากอบมาประมาณ สามสี่ นาทีเป็นยังไงอ่านี่ครับพริกเราก็เริ่มสุกมะเขือเทศเรานี่ก็เริ่มยังไงเริ่มสุกข้างในนะครับแต่ว่าหอมแดงนี่น่าจะผ่าหน่อยนะหอมแดงใหญ่ไปหน่อยอ่ะอบต่ออีกสักสองสามนาทีครับ
วันนี้
อ่าอ๋อเดี๋ยวนี้ครับแป๊บเดียวเห็นไหมเหลืองอลามชามนะครับพริกกำลังสุกพอดีพริกหนุ่มนะครับแล้วก็มี กระเทียมอย่างหอมเลยครับเขาเรียกไอ้มะเขือเทศก็ยังดีเลยเดี๋ยวก็เอาไปโขลกเลยครับแล้วใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะปรุงรสด้วยผงนัวนิดหน่อยก็ เป็นน้ำพริกปลาร้าสุดอร่อยแล้วครับเป็นยังไงพริกหน้าตาน้ำพริกปลาร้าเราเนี่ยโขลกเลยแต่แยกอันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะแตกใส่หน้า แยกตำพริกพริกหนุ่มนี่ก็ต้องอาจจะได้เอาเปลือกมันออกหน่อยนะครับจะได้รสชาติดีๆนะ
เอามะเขือส้มออกก่อนเนาะ
อืม
อ๋อ
พริกพริกหนุ่มมันลืบออกได้ไหมมันลืบเปลือกออกก็ได้ก็ดีนะ
นี่ไง
อืมลองลองลืบดู
ได้ได้ได้
ที่เหลือแล้วใส่เลย ลืบเวลาพริกหนุ่มนี่ก็ต้องเอาเปลือกมันออกก่อน
พริกมันแห้ง
ดึงดึง อืมดึงเปลือกออกแล้วก็อันนี้ก็ ใส่ไปทั้งหมดนี่เลยครับ พริก ปลาร้าอร่อยนะมีผักเยอะๆก็ยิ่งดีครับเดี๋ยวมีเหลือแต่ถั่วนั่นนะผัก
โอ้ยมันจะลืบได้ปะล่ะมันคือแห่งแห่งติดมันล่ะ
อืม มันไม่เหมือนกับย่างเนาะ
เออมันนี่
ได้อยู่ได้อยู่เอาได้เท่าที่ได้นั่นแหละนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละนั่น แล้วก็ใส่กันไปเลย
<laughs>
นี่เออนั่นแหละเพิ่มสีสันครับแล้วก็เพิ่มปริมาณด้วยพริกนะ นี่
โขลกเลยก็โขลกเลย
ใส่ไปเลยพริกหนุ่มนะโขลกให้มันได้ที่ก่อนครับแล้วก็ ถึงเราแล้วค่อยมาใส่มะเขือเทศนะครับ นี่ก็ตามด้วยมะเขือเทศอย่าไปตำนะนี่บดไปก่อนเดี๋ยวมันแตกใส่มันมันมีอ่ะ บดเอา ตำปุ๊บจะแตกใส่ เออนั่นแหละ ความเปรี้ยวครับเดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าเติมผงนัวไปก็แซ่บแล้วครับนี่กินกับข้าวกินกับผักลวกครับ ดูสีสัน นะครับ ใครที่เข้ามาดูไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับช่องครัวลุงเด่น Family นะครับเป็นอาหารแบบบ้านๆอย่างนี้นะเป็นเบื้องหลัง ของการอยู่แบบบ้านๆครับเราทำเมนูอะไรกินก็ มีเมนูไหนเด็ดๆก็เอามานำเสนอให้เพื่อนได้ชิมกันเสร็จแล้วยังเสร็จก็ใส่น้ำปลาร้าเลย
ใส่น้ำปลาร้าแล้วใช่ไหม
ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวก็จบแล้วครับนี่ สีสันนี้นะครับ ถ้ามีปลาร้าตอนยิ่งแซ่บใส่สีเขียวดีกว่า
นี่เหรออ๋อปลาร้าครัวฮอลแลนด์เนี่ยเหรอ
นี่ นะ
อร่อยนะเนี่ย
ของยายทันก็มียังไม่ได้ไปเอามาที่เป็นที่เป็นนี่
ใส่เยอะไหมบอกนะ
ไปเลยไปเลย พอพอละ นี่ครับ
แล้วก็ใส่อะไร
ผงนัว เดี๋ยวข้าวเหนียวจ้ำ อร่อยแล้วครับ
ใส่เยอะบ่
นี่ช้อนนั่นแหละไปเลยเออนั่นแหละเออใส่หลายใส่หลาย อืมหอมแล้วครับนี่
<laughs> ของแซ่บ แล้วก็ใส่มะนาวไหมไม่ใส่
ปลาร้า ไม่ใส่ไม่ใส่
แค่นี้พอใช่ไหม
พอละเอาตักเลย มาเผยสูตรน้ำพริกปลาร้าถ้ามีปลาร้าปลากระดีนะครับแบบ
ใส่ใส่ปลาร้าก่อนเนาะ
ยิ่งอร่อย อ่า มีปลาร้าเป็นตอนๆเป็นปลาร้าปลากระดีอะไรอย่างนี้ยิ่งอร่อยครับนะตรงนี้จะลวกผักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทอดหมูทอดปลาก็มากินข้าวด้วยกันนะครับนะดูหน่อย
นี่
ดูหน้าตาของ กับน้ำพริกปลาร้าทำง่ายๆเห็นไหมอือกินกับข้าวสวยได้นะครับกินกับข้าวเหนียวได้นะครับนี่ผักลวกแล้วแต่ท่านชอบนะครับนี่ ดูแม่ดูแม่ครัวทำกับข้าวนี่ครับ
ฮ่า
อะไรนะนี่เป็นสูตรความอร่อยหรือเปล่า เอา
โอ้ยยังถ่ายอยู่
มาต้มน้ำร้อนๆนะครับมีผักอะไร
มีถั่วค่ะ
มีแต่ถั่วนะ
เดี๋ยวเราไปดูในตู้เย็นอีก
มีมะขงมะเขืออะไรก็เอามาต้มเลยครับ
เดี๋ยวไปดูในตู้เย็น
ปิดฝาใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวอันนี้กระปลาก็ทอดได้เลย ทอดปลาทอดหมูแดดเดียวครับอร่อย นี่หมูแดดเดียวลุงเด่นดูนี่ปืดนี่สีสันน่ากินครับเห็นไหม นี่ปลาก็น่ากินครับหมูแดดเดียวครับ ทอดจนมันเหลืองอร่ามชามเป็นสีทองเลยนะครับ
น่ากินเนาะ
ทอดให้มันเป็นสีเหลืองๆเลย ผักก็ลวกแล้วครับเดี๋ยวรอกินข้าวพร้อมกันนะเดี๋ยวทอดหมูทอดปลาเสร็จก็กินข้าวด้วยกันนะครับ โอ้เหลืองแล้วครับนี่เห็นไหมแป๊บเดียวครับเหลืองเลย โอ้ยเหลืองอร่ามชามนะครับกินกับข้าวเหนียวนี่ ดู ครับ เห็นไหมสีเหลืองทองอร่ามชามครับ หลังจากนั้นก็ทอดปลาปลาหวานปลาเซียมบอกปลาอย่างก็นี่
ป่าย้อน
ปลายอนนะจากลำน้ำกกครับ นี่ทอดอร่อยนี่กินได้ทั้งก้างทั้งตัวเลยครับถ้าทำเป็นแดดเดียวอย่างเงี้ย
โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ย อือ
ไหนก็ทอดหมดเลย ครับ แป๊บเดียวก็สุกครับปลานี้อร่อยมากนะครับกินกับข้าวเหนียวนี่รับประกันความอร่อยเพราะว่า ปลาจากลำน้ำกกนะครับแล้วเราเอามาทอดเอาไปทำเป็นแดดเดียวก่อนนะครับกินได้ทั้งตัวเลยครับตัวนี้อร่อย เบาไฟนิดนึงนะเดี๋ยวไฟแรงไปเดี๋ยว ปลามันจะไหม้ เดี๋ยวทอดมาเหลืองอร่ามชามแน่นอนครับ ไก่ได้ที่นะครับหอมหอมเลย ปลาแดดเดียวครับกินกับข้าวเหนียวเนาะนี่ดูดูดู ครับ อ่าแล้วครับถึงเวลาแล้วครับ โอ้ห่อนๆเลยเห็นป่ะ ไปไปตั้งโต๊ะกินข้าวกันครับหิวข้าวมากแล้วครับดูเช้าแบบง่ายๆนะครับหมูแดดเดียวนะครับปลาทอดแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสูตรลุงเด่นครับง่ายๆแล้วก็มีผักลวกเนี่ย อ่ะตั้งกล้องชิมกันเลยเนาะ ถึงเวลากินข้าวกันนะครับไปลุยครับลุยลุยลุยหิวข้าวแล้วกินชิมเลยชิมเลย กินเลยไม่ได้ชิมอ่ะ ไปถึงเวลาชิมครับน้ำพริกปลาร้านะครับ อ๋อองค์ขลงเลยองค์ขลงเลย
ฮะ เรียกว่า
ชิมเลยเออชิมเลยมี อืมเป็นยังไง แซ่บบอ
อืม ก็แซ่บแต่ว่ากินมา <laughs> แซ่บ
ไปครับถึงเวลา กินข้าวกันนะครับนะ เดี๋ยวสวัสดีกล้องด้วยนะครับสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับกดหัวใจกดกระดิ่งให้ด้วย มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง ผักลวกก็ไม่เยอะวันนี้ จะได้มะเขือเนาะมะเขือตอแหลมะเขือเล็กๆนะอร่อย
มันมันเป็นถั่วแกง
อืมเผ็ดมากอ่ะ เผ็ดไหม พริกเผ็ดดี ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ก็อร่อยแล้วครับ อืม เป็นเบื้องหลังของ หลังจากที่เราถ่ายคลิปหลักๆคลิปช่องหลักก็อลังการเมนูอาหารใหญ่โตคลิปช่องรองก็เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆอาหารแบบบ้านๆ อืมอร่อย ทำง่ายๆพี่อืมโบราณ
อร่อย
ชิมดูปลาก่อนนะ ปลาเนื้ออ่อนหวานครับปลาแม่น้ำกก อืมกินทั้งก้างเลยอืมมันมาก
ฮะ
อร่อย อืม กินน้ำพริกปลาร้าหน่อย อืมอร่อย เดี๋ยวกินหัวโชว์ แคลเซียมสูง อืมมันมากครับ
เนอะ
คุ้มจริงปลาเนี่ย
ได้เยอะด้วยเนาะสองร้อยสองร้อยห้าสิบบาท
กิโลสองร้อยห้าสิบแพงหน่อยแต่ว่า มันหากินยากครับ
มันนะ
อืม มาเอาต้ม วางแกงผักขะแยงก็อร่อย ตัวแบบนี้แหละ
อืม
กัดคำข้าวคำอืม ตัวนี้ไข่ด้วยเนี่ย มันไม่ใช่ไข่ อืม มันมากขนาดเลย มื้อหลัก มื้อหลักของแต่ละวันต้องกินข้าวเช้า ครับน้ำพริกปลาร้า อืม ของกินแบบบ้านๆน้ำพริกปลาร้าก็ทำง่ายๆสีสันก็น่ากินครับทำสูตรเนี้ย ถ้าเป็นพริกสีเขียวไม่อร่อยนะ มันจะเหม็นเขียวแล้วก็ สีสันก็ไม่สวยดำๆมาเลย ข้าวเป็นสูตรนี้ อร่อย
คำใหญ่ระวังแสบท้องเด้อ
อร่อย กินลาบคำใหญ่กว่านี้อีก พูดด้วยสิ
อืมแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนแฟนคลับมาจากช่องลุงเด่นด้วยเนาะที่เข้ามาติดตามในช่อง
ครับ
อ่า ครัวลุงเด่น Family นะคะขอบคุณมากแล้วก็ฝ้ายดีใจค่ะเพราะว่า
ครับ
มีคนให้ ให้ความเอ็นดูความรักแบบเออตามมาแล้วก็
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ คนที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามก็
ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่
อ่า
กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครัวลุงเด่น Family นะครับ
ดีใจอ่ะ มันไม่คิดว่าจะมีคนรักเราแบบตามมาดูเรา
ครับ นี่มี ไปซื้อหมูมาเอาดีวัวไปขายมา เอาดีวัวไปส่งร้านค้าก็ช่วยอุดหนุนหมูเขา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จน้องพายครับ ผมก็ไปช่วยกันแพ็คลาบ กับดีวัวครับวันนี้ออเดอร์ออเดอร์เยอะไหมวันนี้
มีมีออเดอร์ประมาณ เยอะอยู่ค่ะ ช่วงนี้พริกลาบขายดี แพ็คพริกลาบทุกวันเลย
อืม ช่วงนี้พริกลาบ ใกล้ปีใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs>
มีลูกค้าเก่าไหม
ลูกค้าเก่าค่ะ
อืม
ก็ลูกค้าใหม่ก็ ก็มีมาอยู่ค่ะแต่ส่วนมาก
บางทีเขาสั่งไปสามถุง
ส่วนมากลูกค้าเก่า
สามสั่งสามถุงร้อยบาทเนี่ยเอาไปกินน้ำจิตใจสั่งมาเพิ่ม
แล้วก็เมื่อวานมี มีพี่เขาได้ชิมเขาบอกเขาเขาให้ญาติส่งไปที่อเมริกาให้
เออ
แล้วเมื่อวานสั่งมาพริกลาบร้อยร้อยร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยพันหนึ่ง
อืม
แล้วก็
จะเอาไปเอาไปกินที่อเมริกานะ
ดี ใช่ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าที่นู่นมัน มันหายากไม่ใช่ว่าหายากหรอกมัน มันมีแต่ว่า มันไม่มันไม่
รสชาติไม่เหมือนของลุงเด่นหรอกคนละอย่างกันการันตีได้ครับ
อ่ามันไม่
ผมนี่ กว่าจะได้สูตรสำเร็จพริกลาบพริกลาบมาเนี่ยกล้าท้าแข่งกับทุกเจ้าครับ ลองสั่งไปชิมดูถุงละสามสิบห้าบาทเอง ปลาก็อร่อย น้ำพริกก็อร่อย ถ้ากินกันสองคนแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ป่านนี้น้องฝ้ายอิ่มไปแล้ว
แม่
ส่วนมากผมนั่งกินคนเดียวอ่ะ เขากินสองคำเขาก็อิ่มแล้ว ลุงเด่นข้าวหมดไปกระติบแล้วเนี่ยอืม อืมจับหลาย คนไทยในอเมริกา มีนะสิงคโปร์เขาก็ติดต่อมานะเขาจะไปขาย แต่เรามาดูค่าส่งค่าอะไรจะเป็นยังไง
แต่เคยส่งให้พี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ไปสิงคโปร์เขาก็สั่งแบบพริกลาบพันหนึ่งเหมือนกัน
บางคนก็ไปขายด้วยนะ
อ๋ออืม
ตอนนี้เพื่อนน้องฝ้ายที่อยู่
เกาหลี
เกาหลีเขาจะไปเปิดร้านอาหารไทยมั้ง เขาจะไปเปิดช็อปไทยอ่ะ เขาติดต่ออยากไปขายอยู่ เยอะหน่อยคนเกาหลีก็ หาซื้อเอาตามรถ
รถไทย
รถไทยรถไทยที่เอาผักเอาอะไรของไทยไปขายอาจจะมีพริกลาบโรงเรียน ติดรถอยู่ในในพวกนั้น ดีวัว กับพริกลาบ ปลาตัวแซ่บหลาย
จ้ะ ถั่วมันยะมันแก่ สาวเก็บมาแก่เหอะ
เขาขายให้ห้าบาท
เอ้า บ่แม่นของพ่อใหญ่หมอนบ่
อืม ผมดาวหลัง
เก็บแก่โพด
แกก็ถือว่าให้ฟรีแหละ
ทำไม
ก็ สองมัดเริ่มห้าบาทเมื่อวานก็ตำเมื่อวานก็ผัดไปรอบแล้ว
อืม
ไปซื้อของ จะไม่คิดเงินก็กลัวเราจะว่าให้มันก็เลยเอาห้าบาท มันแก่
ไม่รู้ได้กำไรหรือเปล่านะเวลาเวลาเราไปซื้อของอ่ะ บางครั้งก็เศษสองบาทสามบาท
เขาก็เอาใจลูกค้าไงลุงเด่นลูกค้าขาประจำ
เออ เศษสองบาทสามบาทไม่เป็นไรเนี่ย
ซื้อ บางทีซื้อห้าหกร้อยฟรีน้ำแข็ง
อืม
ตอนนี้ขออิ่มก่อนได้ไหม
เลย
อร่อย เรายังมีนัดอยู่ ก็ขอขอบคุณนะครับนะครับขอบคุณหน่อย เดี๋ยวเป็นคลิปละ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน
อืม
ครัวลุงเด่น Family ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับต้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอาหารแบบบ้านๆแบบนี้ก็ทำกินกันทุกวันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับลงคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นทุกวันคลิปนี้ลุงเด่นกับทีมงานกับน้องฝ้ายขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ดอร่อย แต่มันก็ยังไม่อิ่มเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
พอกินรีบไง
อืม มันก็อร่อยได้ครับเนี่ยหมูปลา
แต่หมูมันอร่อยอ่ะหมักอร่อยมากเลย
พี่ปลาร้านี่ดู ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หมูกิน ค่ะ